พบกับน้องข้าวใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีทัศน์ซองทองครับ
ชื่อน้อง
ข้าวใหม่ครับ
ข้าวใหม่กี่ขวบแล้วลูก
5 ขวบครับ
แต่ผมทรงอะไรอ่ะ
เด็กแนว
เด็กแนวเด็กแนว
อ๋อเหรอ
ไม่รู้จัก
พี่บอลไปไหนมานี่เขาส่งแบบ
โอ้โหเชยเนี่ยเรา
โอ้ย
โอ
นี่ทรง้เด็กแนวข้าวใหม่พร้อมไหมลูก
เด็กแนวเด็กแนว
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
อะโย อะออนออนอะโย ออนออน อะโย อะออนออน อะโย ออนออนมองมองมองซึ่งน้องแต่ telephone เมื่อไรจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจำที่นางในเวสเตอร์หวังวานวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me อะ โย โย ออนออน โย ออนอะโย ออนออน ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความเศร้าให้น่าใจไว้คอยใครเล่านะ แต่เดี๋ยวก็แก้เกินกะอะอะอันไม่เหลือจึงพาเกยค่ะ ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาในวันชราย้อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ไม่พี่อย่าไม่ ก็ดีไม่ไหวแล้วน่ารักเกินไปแล้ว เฮ้ยเอาดี เฮียไม่เอา เอา เฮ้ยปรึกษากันเลย
เฮ้ย
เอาอีกทีได้ไหมอีกที
หนึ่งสองสามไป
อ่ะ
อะ
โย
โย อะ
อ่ะ
ออดออดอะโย
อ่ะ โอ อ่ะอ่ะ
คุณพ่อเป็นไปตามที่คาดไหมคะ โอเคนะ คุณพ่อพอใจไหมคะ
แต่ตื่นเต้นไปหน่อยดูเขาตื่นเต้น
อันนี้ตื่นเต้นเหรอคะ
ปกติก็น่าทำได้ดีกว่านี้
โอ้โห เข้ารอบด้วยคะแนน 154 คะแนน เข้าใหม่ผ่านเข้ารอบเลยครับ
น้องข้าวใหม่ กลายเป็นขวัญใจของเหล่าเทรนเนอร์และคุณผู้ชมไปแล้วล่ะครับ ด้วยการสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนได้